ผิวขาวกระจ่างใสมีออร่าคือหนึ่งในสุดยอดแห่งความปรารถนาของทุกคน ปกป้องและดูแลผิวคุณ ด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงผิว iRis สารสกัดรกแกะบริสุทธิ์คัดสรรวัตถุดิบจากสารสกัดจากธรรมชาติ อ่อนโยนต่อผิวนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย จุดเริ่มต้นความอ่อนเยาว์จากรกแกะเพื่อผิวสวยสมบูรณ์แบบ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าประกอบไปด้วย เซรั่มและครีม ที่ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ iRis Placenta Serum Nano Skin Care เซรั่มสกัดจากโปรตีนบริสุทธิ์สกัดจากรกแกะ เซรั่มเข้มข้น ซึมซาบเร็ว อ่อนโยนต่อทุกสภาพผิว กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ ฝ้า กระ บำรุงผิวให้ขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ ปรับสภาพผิว ชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัย ประกอบด้วยสารสกัดทั้ง 7 ชนิด ประกอบไปด้วย 1. Placenta Protein โปรตีนเข้มข้นสกัดจากรกแกะ 2. เลซิทีน 3. Algae Extract สารสกัดจากสาหร่าย 4. Chamomile Extract สารสกัดจากดอกคาโมไมล์ 5. DNA RNA 6. Natural Herb Essence Essence จากสมุนไพรธรรมชาติ 7. CoQ10 และเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพในการดูแลผิวสูงสุด ควรใช้ร่วมกับ iRis Lanolin Moisturizing Placenta Cream ครีมบำรุงผิวหน้า สกัดจากรกแกะ คัดสรรแล้วว่าละเอียดอ่อน สามารถซึมซาบลึกถึงรูขุมขนได้รวดเร็วและดีเยี่ยม จึงช่วยเพิ่มความนุ่มนวลสดใสสู่ผิว ช่วยผลัดเซลล์ผิว ช่วยลดเลือนริ้วรอย ปกป้องผิวจากมลภาวะ ปรับสภาพผิวให้เนียนนุ่มชุ่มชื่น ประกอบด้วยสารสกัดทั้ง 6 ชนิด ประกอบด้วย 1. Sheep Placenta Extract สารสกัดจากรกแกะ 2. ลาโนลีน น้ำมันบริสุทธิ์ สกัดจากน้ำมันหล่อเลี้ยงบนขนแกะ 3. Sunflower Oil น้ำมันดอกทานตะวัน มีวิตามินอ e สูง เป็น antioxidant จากธรรมชาติ 4. Jojoba Oil สกัดจากเมล็ดโจโจบา 5. อะโวคาโด 6. วิตามินอ e. และด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย คัดสรรวัตถุดิบจากสารสกัดจากธรรมชาติ อ่อนโยนต่อผิว ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ ผลิตจากโรงงานที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน และควบคุมการผลิตตามมาตรฐาน GMP ทำให้ปลอดภัย และยังเหมาะแก่ผู้ที่มีผิวแห้ง แพ้ง่าย หรือ Sensitive Skin เริ่มต้นดูแลผิวคุณตั้งแต่วันนี้ เพื่อผิวดูอ่อนเยาว์ตลอดไป ด้วยผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่เหมาะกับคุณ ด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงผิว iRis